Oh baby, is the game over?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Untrick นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวระบบของ rov ระบบใหม่ครับผมล่าสุดเลยนะที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับผมแล้วก็เพิ่งจะมาแบบรีวิวตะกี้เลยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบมันเข้ามาตอนไหนแต่ว่า คือค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ระบบใหม่ของ rov เนาะเพราะว่าตะกี้ผมได้ลองเข้าไปแล้วนะครับที่ผมมาเปิดเปิดคลิปแบบในหน้านี้เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผมก็คืออ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าเกมนะ นี่ฮะ นี่ฮะเปลี่ยนตั้งแต่หน้าเกมนะครับผมแล้วก็แถบโหลดนะครับจะเป็นแถบสีเหลืองเนาะ ถ้าที่สังเกตดูปกติจะเป็นสีฟ้านะครับผม อ่านี่เป็นสีเหลืองนี่ครับผมนี่คือระบบเอ่อหน้าล็อบบี้ใหม่นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีเอ่อ โหมดแบนนะครับผมที่แบนได้ถึงสามตัวนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้จะมาจะมารีวิวแค่หน้าล็อบบี้แล้วก็ระบบโดยรวมก่อนเนาะโอเคครับผมนี่ฮะคือหน้าตาของระบบใหม่ ของ rov ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมนี่คือเซิร์ฟเบต้านะฮะดูนะฮะคือยังไม่ได้โหลดทรัพยากรนะ <laughs> คือรีบมาก <laughs> รีบมากนะครับผมอ่ะที่เห็นอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมจะ มีแบบว่าพวกกดเริ่มกงเริ่มเกมก็จะย้ายไปอยู่ล่างขวาอะไรอย่างนี้นะครับผมพวกเอ่อ shop หรือว่าเอ่อ inventory พวกแบบที่เก็บของพวกคลังอะไรอย่างเงี้ย ก็ย้ายมาอยู่แถวๆแถบนี้เลยฮะล่างซ้ายนะครับผมปกติจะอยู่แถบแถบตรงแถบเอ่อด้านซ้ายเนาะตรงนี้เนาะแต่ว่าทีนี้ย้ายมาด้านล่างนะครับผมก็แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของ เอ่อลักษณะของเหรียญนะครับผมแล้วก็คูปองแล้วก็เพชรนะครับเพชรสีแดงนะครับผมให้มีความแบบว่าสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่า shop แล้วก็พวกไอ้พวกด้านล่างก่อนเลยนะครับผมอ่ะนี่นะฮะ เนี่ยหน้าโหลดก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเฮ้ยสวยมากเลยนะหน้าโหลดนะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่าก็จะพามาดูคร่าวๆนะครับว่า มันอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ อ่านี่ประมาณนี้นะ ความสวยงามครับผมอ่ะประมาณพวกแบบซื้อฮีโร่ก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะซื้อฮีโร่เนาะ เออก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็เลือกได้เหมือนเดิมนะฮะแค่แบบว่ากรอบแล้วก็อะไรต่างๆจะคมชัดขึ้นนะครับผมอ่าเห็นไหมฮะหน้าตาปกติเลยนะครับผมอ่า อันนี้จะเป็น skin อันนี้ก็เอ่อเอ่อน่าจะปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเบต้าเนี่ย skin มันแพงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็เอ่อตามราคาที่เห็นเลยปกติเลยเนาะเออ นี่จะมาให้ดูแบบว่าลักษณะนะครับผมว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรก็ไม่รู้นะครับว่างเปล่า นี่อะไรวะเนี่ย เอ๋ ทำไมมัน นานี้ อันนี้ก็ รู้สึกเหมือนจะเป็น ที่ให้ซื้อชิ้นส่วนนะครับผมแบบว่าเอาเพชรไปแลกชิ้นส่วนอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยจะเอ่อนำระบบนี้เข้าหรือเปล่าเนาะแต่ถ้ามีเนี่ยไอเพชรแดงๆเนี่ยก็อาจจะถูกลงนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเบต้าเนี่ยมันถูกแค่เหรียญนะครับที่เหลือแพงหมดนะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับ shop ก็หมดไปแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นว่ามันเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นที่แลกลูกแก้วนะครับที่ดูจากด้านบนนะครับโอเค อันที่สามนะครับจะเป็นฮีโร่นะครับที่เรามีนะครับแล้วก็เออปกติเลยนะครับผมอ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะปกติเลยนะฮะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของพวกไอเทมอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่า อ่านี่นะครับเนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอะไรไปหรือเปล่าอ่ะเหมือนแบบตัวเลขมันเล็กลงหรือหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือเหมือนตัวเลขมันเล็กๆแล้วก็ติดกับภาพหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า นะฮะก็ ในส่วนนี้ก็น่าจะเหมือนระบบเดิมอยู่แล้วนะครับผมไอเทมก็ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า ครับผมปกติเลยนะครับผมไอเทมนะฮะสำหรับไอเทมไม่มีอะไร นะครับต่อมานะครับผมจะเป็นเอ่อพวกแบบว่า rune นะครับผมพลังแฝงอะไรต่างๆนานาก็จะอยู่ในเนี่ยช่องที่สี่นี้นะครับผมอ่าอยู่ในอันเดียวกันเหมือนเหมือนอันก่อนเลยนะครับผมเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับ นะ นี่ก็ skill challenger นะครับปกตินะฮะปกติเลย rune นะครับ หน้า rune ก็ค่อนข้างเอ่อมันเหมือนมีเรืองแสงขึ้นนะเออท่านผู้ชมสังเกตไหมตรงแบบขอบแบบวงกลมของ rune อ่ะมันจะมีแบบฟิง เนี่ยเห็นไหมฟิงอย่างเงี้ย <laughs> ค่อนข้างจะสวยงามนะครับสำหรับเอ่อ เพิ่มสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมอ่าประมาณนี้ก็ให้ อัพ rune ปกตินะครับผม เออชอบชอบชอบนี่ชอบอยู่ ต่อมานะครับผมจะเป็นพลังแฝงนะครับ นี่ผมพลังแฝงก็ปกติเลยนะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมอ่าก็เลือกได้ปกติเลยนะฮะ แต่ในอนาคตก็อาจจะมีพลังแฝงเพิ่มขึ้นมานะครับผมโอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยไม่ไม่มีนะ คือสำหรับคนที่สงสัยว่านะครับผมอ่ะโหมดพิเศษโหมดแบบว่าฮุกวอลหรือว่าเป็นโหมด ultimate อะไรต่างๆที่แบบเอ่อเป็นโหมดที่เล่นแล้วแบบโหมดบันเทิงอ่ะเออเนี่ยฮะอยู่นี่ครับผมนี่ฮะไอตรงนี้เลยนะครับผมอ่านี่ฮะตรงนี้เลยนะ กดเข้าไป นะครับนี่ครับจะเป็นระบบเอ่อเลือกโหมดแบบแบบใหม่นะฮะนี่ฮะก็จะมีให้เลือก ห้า วี ห้า นะครับผม สาม วี สาม หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็โหมดเอ่อพวกคาราโนเคสอะไรสักอย่างนะครับผมอ่าโหมด ห้า วี ห้า นะครับก็จะเป็นเอ่อแบบอันนี้ยังไม่เปิดเหมือนจะยังไม่เปิดเนาะ พี วี อี อันเหมือนจะยังไม่เปิด อ่าอันนี้ก็เป็นการสร้างห้องเล่นนะครับผมอ่าโหมด Room บี พี คืออะไรก็เหมือนเป็นการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับผมอ่า อันสุดท้ายก็ยังไม่เปิดนะครับผมโอเคมาถึง สาม วี สาม ก็เหมือนเดิมครับผมอันนี้ฮะอันนี้ยังไม่โหลด <laughs> เอามา สาม วี สาม ก็มีบอทสร้างห้องเล่นกับเพื่อนอะไรก็ปกติเลยนะครับผมอ่ะ นี่ฮะหนึ่ง หนึ่งก็ปกตินะครับผมแต่ว่าโหมดพิเศษจะมาอยู่ตรงนี้ฮะรูปหมากรุกนี่นะฮะนี่ครับผมเห็นไหมฮะโหมดพิเศษจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโหมดพิเศษจะอยู่ตรงหมากรุกนี่เลยนะครับผมอ่า เป็นการจัดเรียงที่ค่อนข้างสวยงามเนาะเออแปลกหูแปลกตาดีนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของเออนี้อะไรวะเนี่ยแต่ผมชอบหน้าโหลดมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมหน้าโหลดที่มันเป็นแบบวงๆอ่ะ Arena of Valor อะไรเงี้ยเออผมชอบมากนะครับผมสำหรับ rank นะครับก็กดตรงนี้นะขีดแดงๆตรงนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ ก็เป็นปกติเลยนะฮะ rank ก็นี่ฮะเห็นไหมฮะ ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงในส่วนของเอ่อกราฟิกนะครับผมที่มีความสวยงามขึ้นนะครับอ่ะ ภูมิภาคเป็นไงบ้าง นะครับอืม มีเขียวๆด้านล่างด้วยนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับผม อ่า Top Server ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเปลี่ยนแปลงอะไรมากสำหรับส่วนนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่ให้ดูอ่าอันดับของเซิร์ฟนะครับผมนี่ฮะสามขีดตรงนี้แล้วก็กดนี่ฮะ เห็นไหมก็จะเป็นที่ให้ดูอันดับของเซิร์ฟนะครับว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่ใครมีฮีโร่เยอะสุด skin เยอะสุดอะไรก็จะอยู่ตรงนี้นะผมก็โหลดนานจังเลย ก็เป็นในเรื่องจดหมายนะครับจดหมายก็ปกติเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ นี่ครับผมสำหรับใครที่หาเอ่อพวกแบบคลัง inventory อย่างนี้นะครับมันย้ายมันไม่ได้อยู่ด้านล่างแล้วนะคือมันอะย้ายมาอยู่ข้างขวาข้างขวาบนนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะตรงนี้นะครับนี่ฮะก็จะเป็นในส่วนของ inventory หรือคลังเก็บของนะครับผมอ่ะก็จะย้ายมาอยู่ด้านบนนะครับนี่ฮะให้เลือกปกติเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นภาพไม่โหลดนะครับเพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรนะครับ <laughs> นี่ฮะ ค่อนข้างสวยงามนะครับถ้าดูโดยโดยภาพโดยโดยรวมแล้วเนาะ โอเคนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งค่านะครับที่เหมือนจะมีระบบอันใหม่เข้ามานะครับผมอันนี้ก็อะไรปกตินี่ครับผม นี่ฮะ มันคือระบบแบบว่า ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างมีการตั้งค่าเยอะมากนะครับผมถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมจะรีวิวไปดูอีกที ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีนะครับว่ามันอะไรบ้างเดี๋ยวมาทำคลิปด้วยนะครับผมอันนี้ก็โอ้โห นี่ฮะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะมากนะครับผมระบบการตั้งค่าใหม่นะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็น signature ของระบบใหม่เลยนะครับผมนี่ฮะเป็นการเลือกมีเลือกให้เลือกได้ด้วยนะเออเลือกได้นะฮะ เนี่ยเลือกได้เลือกได้นะครับเลือกได้ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับพออ่านไม่ออก <laughs> เนี่ยก็เป็นระบบโอ้โห เข้ามาเยอะมากเลยอะเนี่ย คือให้ดูแบบภาพโดยรวมก่อนนะว่ามันแบบโอ้โหอะไรเยอะแยะขนาดเนี้ยนะฮะ ผมอึ้งเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เอฟเฟกต์เสียง นะครับ ค่อนข้างเยอะมาก นะฮะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับระบบการตั้งค่าใหม่ นะครับผมอ่ะก็น่าจะมีแค่นี้เลยครับเพราะว่ามันยังน่าจะมาไม่เต็มที่ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่า มันมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแล้วก็มาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับผมแบบนี้นะครับผมผมบอกได้เลยว่า <laughs> มันแน่นอนครับผมขอบคุณครับ